จากวิดีโอที่แล้วเป็นการแกะกล่องเครื่องรีดร้อนและอุปกรณ์ต่างๆไปแล้ว ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำงานในโปรแกรม อันดับแรกเลยหลังจากที่ลูกค้าซื้อเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางบริษัทเนี่ยจะมีตัว template ที่เป็นขนาดของวัสดุต่างๆ ที่เรามีจำหน่ายไปให้ด้วย แล้วก็ จะมีลิงก์วิดีโอในการสอนลักษณะแบบนี้ไปให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งขั้นตอนการติดตั้ง template นะครับ สามารถคลิกไปที่ลิงก์ด้านบนตัวนี้ได้เลย ทีนี้ก็เลือกหน้าการดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟล์ที่เรากำลังดาวน์โหลด ตรงด้านซ้ายล่างนะครับ ระหว่างนี้ก็รอ template ติดตั้ง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นไฟล์ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้าทำการคลิกขวาที่ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา แล้วเลือกหัวข้อที่เขียนว่า Attach to Template นะครับ เป็นการแตกไฟล์ ระหว่างนี้ก็รอสักครู่เป็นการแตกไฟล์นะครับ แล้วก็สังเกตตัวนี้จะเป็นไฟล์ template ที่ทำการแตกออกมานะครับ หลังจากแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์งานลักษณะแบบนี้เลย สามารถคลิกเข้าไปดูก่อนได้นะครับ template เนี่ยเราจะแยกเป็นหมวดหมู่ของวัสดุไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เวลาจะพิมพ์ภาพวัสดุลักษณะแบบไหนนะครับ สามารถเลือกตามหัวข้อที่ต้องการจะพิมพ์ภาพลงไปได้เลยนะครับ อีกวัสดุหนึ่งที่ตัวเครื่องที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยสามารถทำได้ก็คือจานนะครับ ไปที่หัวข้อ template เหมือนเดิมนะครับ เราจะไปเลือกขนาดของวัสดุนั้นๆขึ้นมาก่อนนะครับ ไปที่ template ของจานได้เลยนะครับ ซึ่งจานเนี่ยเราจะมี 2 ขนาดให้ลูกค้าเลือกนะครับ เราจะมีขนาด 7.5 นิ้ว แล้วก็มีขนาด 10 นิ้วนะครับ ซึ่งโมที่เรามีจัดไปให้จะเป็นขนาด 7.5 นะครับ หน้าตา template ของ จานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็น template กลมๆนะครับ ทีนี้เราไปนำรูปภาพเนี่ยมาจัดเรียงได้เลย หลังจากเปิดภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิกค้างที่ตัวรูปภาพแล้วลากไปที่ template ของจาน สามารถปรับขนาดของรูปภาพที่เรานำมาจัดเรียงได้เลยนะครับ อยากได้ขนาดประมาณไหนนะครับ สามารถปรับขนาดได้เลย ทีนี้หลังจากเราปรับขนาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องมีการเพิ่มสว่างลดแดงด้วยเหมือนกันนะครับ เราต้องไปที่เครื่องมือ curve นะครับ Ctrl N ขึ้นมานะครับ เป็นคีย์ลัดของตัวเครื่องมือ RGB เราดึงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ประมาณ 140 หลังจากนั้นเลือกหัวข้อ RGB เปลี่ยนเป็น Red นะครับ สีแดงเราดึงลงมาประมาณ 120 เหมือนเดิมเลย ทีนี้เราปรับสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเซฟไฟล์งานได้เลย ไปที่ไฟล์แล้วก็เลือก Save As เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนเรื่องของจาน ในเรื่องการสั่งปริ้นนะครับ เราต้องมีการเข้าไปเช็คการตั้งค่าทุกครั้งนะครับ เขาจะมีการรีเซ็ตค่ากลับไปเริ่มต้นนะครับ เราต้องมีการตั้งค่าทุกครั้งในการสั่งปริ้น เราจะต้องกลับซ้ายไปขวาเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดสั่งปริ้นได้เลยนะครับ